ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลควรเซ็นสัญญากับมาร์ค เกฮีเดี๋ยวนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคว้าแชมป์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาการเล่นแนวรับของลิเวอร์พูลดูจะมีปัญหาและเสียประตูง่ายผิดปกติ แม้หลายคนจะมองว่าเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นไม่สำคัญ แต่คนที่ได้ดูเกมอุ่นเครื่องของลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ก็คงพอทำนายได้ว่าพวกเขาจะเจอปัญหาในเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกแนวรุกของลิเวอร์พูลดูน่าตื่นเต้นและมีชีวิตชีวาหลังจากใช้เงินซื้อผู้เล่นหลายรายได้แก่อูโก้ เอกิติเก้ที่โชว์ฟอร์มได้ดีทันทีและฟลอเรียน เวียร์ตซ์นักเตะสถิติใหม่ที่แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจแต่ถึงกระนั้นลิเวอร์พูลก็เสียถึง สิบเอ็ด ประตูใน เจ็ด เกมอุ่นเครื่องและเสียอีก สอง ประตูในเกมเปิดบ้านชนะบอร์นมัธถึงแม้จะใช้เงินมากกว่า สามร้อย ล้านปอนด์รวมทุกอย่างแนวรับของทีมยังดูไม่น่าไว้วางใจ ประตูที่ลิเวอร์พูลเสียส่วนใหญ่เกิดจากจังหวะสวนกลับที่รวดเร็วซึ่งเป็นจุดอ่อนของกองหลังตัวกลางที่ถูกกดดันและมีตัวน้อยกว่าคู่แข่งทั้งสองประตูของอองโตนี่เซเมนโยในเกมชนะบอร์นมัธ สี่ต่อสอง มีลักษณะคล้ายกับประตูที่เสียให้กับ เอ ซี มิลาน แอตเลติกคลับ และคริสตัลพาเลซแม้การบาดเจ็บและการโดนแบนในแดนกลางของอาร์เนอร์ สล็อตจะมีผลแต่ตำแหน่งที่กองหลังฟูลแบ็กใหม่ของลิเวอร์พูลยืนสูงขึ้นและฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอของกองหลังตัวกลางเป็นเหตุให้แนวรับเสียสมดุลหากลิเวอร์พูลอยากป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกพวกเขาจำเป็นต้องเสริมแนวรับและผู้เล่นที่เหมาะสมคือมาร์ค เกฮี เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซเป็นที่พูดถึงมาตลอดตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีมด้วยความสม่ำเสมอและความเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้งเขาเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและคอมมิวนิตี้ชิลด์ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเกฮีไม่ได้เป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องการเข้าสกัดหวุดหวิดหรือการโหม่งประตูแต่เขาโดดเด่นด้วยการอ่านเกมอย่างยอดเยี่ยมแข็งแกร่งและทรงพลังแต่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงเขามีความอดทนและรู้จังหวะในการเข้าบอลอย่างเหมาะสมทั้งในขณะครองบอลและไม่ได้ครองบอลเขามีสไตล์ที่ดูดีมีชั้นเชิง หลายคนเปรียบเทียบสไตล์ของเกฮีกับเฟอร์กิล ฟาน ไดค์เพราะทั้งคู่มีความมั่นใจสูงรู้วิธีดึงแรงกดดันจากคู่แข่งและจังหวะที่เข้าตัดบอลอย่างเด็ดขาดแน่นอนว่าเกฮีไม่มีรูปร่างสูงใหญ่เท่าฟาน ไดค์ที่สูง หกฟุตสี่นิ้วแต่เขาช่วยเชยด้วยการมีสติและรับรู้ตำแหน่งรอบตัวได้ดีรวมถึงสถิติในการดวลตัวต่อตัวที่น่าประทับใจเช่นเดียวกับฟาน ไดค์ที่ถนัดเท้าขวาแต่สามารถเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งซ้ายได้ซึ่งเป็นทักษะที่มีประโยชน์มากด้วยสัญญาที่จะหมดลงในซัมเมอร์หน้าเกฮีจึงมีราคาที่จับต้องได้มากขึ้นแม้ว่าค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์จะดูสูงสำหรับนักเตะที่อาจได้ฟรีในปีหน้าแต่ลิเวอร์พูลต้องการเขาเดี๋ยวนี้เพราะจะหาใครที่มีคุณภาพและประสบการณ์แบบนี้ได้ในราคาที่ต่ำกว่านี้ยากลิเวอร์พูลมีตัวเลือกกองหลังตัวกลางแบบแท้จริงเพียง สี่ คนคือฟาน ไดค์กับอิบราฮิมา โกนาเต้คู่หลักและโจโกเมสกับจิโอวานี่ เลโอนี่ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่พร้อมลงเล่นในกรณีฉุกเฉินวาตารุเอนโดกับไรอันกราเฟนแบกเคยถูกลองใช้ตำแหน่งนี้ในปรีซีซั่นแต่ไม่ใช่ทางเลือกระยะยาวทีมไม่สามารถพึ่งพาฟอร์มและความฟิตของโกเมสได้ตลอดทั้งฤดูกาลเนื่องจากเขาได้เล่นเพียง สิบเจ็ด เกมเมื่อฤดูกาลก่อนหลังจากพักยาวช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลและเพิ่งกลับมาเล่นหลังเจ็บในปรีซีซั่นลีโอนี่ยังเป็นนักเตะใหม่และไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาก่อนมีเกมระดับสูงเพียง สามสิบ นัดเท่านั้น ฟาน ไดค์อายุ สามสิบสี่ ปีและฟอร์มเริ่มลดลงแม้ยังเป็นกองหลังชั้นยอดแต่จากฟอร์มในคอมมูนิตี้ชิลด์แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่กำแพงที่ไม่มีใครผ่านได้เหมือนสมัยก่อนอีกทั้งอาร์เนอร์ สล็อตไม่ควรใช้งานเขามากเกินไปในช่วงท้ายของอาชีพโกนาเต้ยังเป็นปริศนาในทั้งปัจจุบันและอนาคตเนื่องจากสัญญาจะหมดลงในซัมเมอร์หน้าและมีข่าวลือว่านักเตะอาจย้ายทีมโดยมีเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ความสนใจฟอร์มอันย่ำแย่ในเกมกับบอร์นมัธอาจเป็นสัญญาณว่าเขาเริ่มคิดถึงบทต่อไปในชีวิตค้าแข้งแล้ว แชมป์ส่วนใหญ่ได้มาจากแนวรับที่แข็งแกร่งและตัวเลือกกองหลังตัวกลางของลิเวอร์พูลในตอนนี้รวมถึงการที่ฟูลแบ็กเน้นบุกมากขึ้นทำให้เป็นเรื่องที่น่ากังวลหากมีผู้เล่นเจ็บสักคนสถานการณ์อาจบีบให้ต้องใช้กองกลางตัวรับลงเล่นเป็นกองหลังแทนการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกและการคว้าแชมป์รายการอื่นจะกลายเป็นเรื่องยากมากเกฮีไม่ใช่แค่การเสริมทัพแบบฟุ่มเฟือยแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นลิเวอร์พูลจะประมาทไม่ได้ที่จะปล่อยให้หมดเวลาซื้อขายโดยมีตัวเลือกกองหลังตัวกลางเท่านี้ความพยายามสร้างแนวรุกที่แข็งแกร่งอาจสูญเปล่าหากฟาน ไดค์หรือโกนาเต้บาดเจ็บเพียงคนเดียวอาจทำให้ทั้งฤดูกาลพังทลายการใช้เงินในซัมเมอร์นี้ของสล็อตแสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจจะสร้างอาณาจักรที่แอนฟิลด์และเกฮีคือชิ้นต่อไปของจิ๊กซอว์ สถิติก่อนเกมลิเวอร์พูลอาจทำลายสองสถิติสโมสรด้านการทำประตูในวันจันทร์นี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสทำลายสถิติการทำประตูของสโมสรถึงสองรายการเมื่อพวกเขาออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันจันทร์นี้หากหงส์แดงยิงประตูได้ในเกมนี้พวกเขาจะทำสถิติยิงประตูในเกมลีกสูงสุดต่อเนื่องมากที่สุดของสโมสรที่สามสิบหกนัดเทียบเท่าช่วงระหว่างมีนาคม สองพันสิบเก้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหากลูกทีมของอาร์เนอร์ สล็อตยิงได้ในเกมเยือนนัดนี้พวกเขาจะสร้างสถิติใหม่ของสโมสรด้วยการทำประตูเกมเยือนในลีกติดต่อกัน ยี่สิบสอง นัดซึ่งไม่เคยมีมาก่อนต่อไปนี้คือสถิติและข้อมูลน่าสนใจก่อนเกมคิกออฟเวลา สองนาฬิกาตามเวลาไทยที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คโดยอ้างอิงจากออปต้าและนักสถิติของสโมสรเจ็ตเรีย สถิติระหว่างลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิลลิเวอร์พูลชนะ ห้า จาก เจ็ด เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่พบกับนิวคาสเซิลในฐานะทีมเยือนอีก สอง นัดเสมอลิเวอร์พูลไม่แพ้นิวคาสเซิลมาแล้ว สิบเจ็ด นัดติดต่อกันในลีกชนะ สิบสอง เสมอ ห้า ตั้งแต่แพ้ ศูนย์ต่อ สอง ในเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า หงส์แดงเสียประตูก่อนใน สอง ครั้งหลังสุดที่มาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คแต่กลับมาตามตีเสมอหรือชนะได้ชนะ สองต่อ หนึ่ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และเสมอ สามต่อ สาม ในฤดูกาลก่อนหน้านั้นสถิติส่วนตัวของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาลาห์มีส่วนร่วมกับ สิบแปด ประตูในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับนิวคาสเซิลยิง สิบ แอสซิสต์ แปด เขาทำแอสซิสต์ได้ หก นัดติดต่อกันที่เจอกับนิวคาสเซิลซึ่งไม่มีนักเตะคนใดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเคยทำแบบนี้กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งมาก่อนซาลาห์มีส่วนร่วมกับ สิบเอ็ด จาก สิบห้า ประตูหลังสุดของลิเวอร์พูลที่เจอกับนิวคาสเซิลยิง สี่ แอสซิสต์ เจ็ด หากยิงได้อีกหนึ่งประตูซาลาห์จะขึ้นเป็นอันดับ สี่ ในดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกแบบเดี่ยว โดยตอนนี้เขายิงไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตูเป็นรองเพียง อลัน เชียเรอร์ สองร้อยหกสิบ แฮร์รี่เคน สองร้อยสิบสาม เวย์น รูนี่ สองร้อยแปด ผู้เล่นอื่นๆและสถิติของทีม อูโก้ เอกิติเก้อาจกลายเป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลคนแรกนับตั้งแต่แดเนียล สเตอร์ริดจ์ในปี สอง พันสิบสาม ที่ยิงได้ใน สาม เกมแรกติดต่อกันให้กับสโมสร ลิเวอร์พูลยิงไป เก้าสิบ ประตูจาก สามสิบเก้า เกมลีกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตเฉลี่ย สองจุดสาม ประตูต่อนัด เป็นอัตราที่ดีที่สุดของผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลชนะเกมเหย้านัดแรกของฤดูกาลในทุกฤดูกาล สาม ฤดูกาลหลังสุด ภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวสาลิกาดงชนะเกมพรีเมียร์ลีกที่เตะวันจันทร์ สาม นัดล่าสุดแบบไม่เสียประตู แต่ทั้ง สาม นัดนั้นเป็นเกมเยือนลิเวอร์พูลไม่แพ้เกมเยือนนัดแรกของฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สิบ ฤดูกาลติดต่อกัน ชนะ เจ็ด เสมอ สาม นับตั้งแต่แพ้แมนซิตี้ หนึ่งต่อสาม ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า สถิติการทำประตู ลิเวอร์พูลยิงใส่นิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประตู มีเพียงการยิงใส่สเปอร์ และอาร์เซนอลยิงใส่เอเวอร์ตันเท่านั้นที่สูงกว่า หากรวมทุกรายการในลีกลิเวอร์พูลยิงใส่แอสตันวิลล่ามากที่สุด สามร้อยสี่สิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เกม และตามมาด้วยการยิงใส่นิวคาสเซิล สามร้อยสิบเจ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เกม สถิติของนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลชนะ หก จาก เจ็ด เกมลีกเหย้าหลังสุด แพ้เพียงเกมเดียว ศูนย์ต่อหนึ่ง ให้เอเวอร์ตัน ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้าบรูโน่ กิมาไรส์เป็นผู้เล่นคนเดียวของนิวคาสเซิลที่ลงเล่นครบทุกนัดในลีกฤดูกาลที่แล้ว และลงเล่นมาแล้ว หกสิบห้า เกมลีกติดต่อกัน เจคอบ เมอร์ฟี่มีส่วนร่วมกับ สิบ ประตูจาก สิบสอง เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่เล่นในบ้านยิง ห้า แอสซิสต์ ห้า อลิซอน เบเกอร์ พวกเราต้องการสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์และเล่นในระดับสูงต่อไป อลิซอน เบเกอร์ยังคงกระหายความสำเร็จกับลิเวอร์พูลไม่เสื่อมคลาย หลังลงสนามครบ สามร้อย นัดให้กับสโมสรผู้รักษาประตูชาวบราซิลที่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อปี สองพันสิบแปด กลายเป็นนายทวารคนที่ เจ็ด ในประวัติศาสตร์ของหงส์แดงที่ลงสนามครบ สามร้อย นัด หลังได้ออกสตาร์ทในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าของเกียรติยศ เจ็ด แชมป์กับลิเวอร์พูล อลิซอนกล่าวว่าความตั้งใจล่าสุดของเขา คือการต่อยอดความสำเร็จในการคว้าแชมป์ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตในฤดูกาลแรก นายทวารวัย สามสิบสอง ปีกล่าวว่าการอยู่ที่ลิเวอร์พูลมานานทำให้ผมได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมสองคน คนแรกคือคนที่สร้างประวัติศาสตร์เปลี่ยนความคิดของทั้งแฟนบอลและนักเตะที่อยู่ในทีมตอนนี้ เจอเก้นคล็อปทำสิ่งนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมและผมรู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเขา แต่หลังเขาจากไปอาร์เนอร์ สล็อตเข้ามาแทนซึ่งปกติเมื่อผู้จัดการทีมระดับท็อปจากไปคุณจะคิดว่าเราจะเจองานยากกับคนใหม่แน่ แต่มันกลับตรงกันข้ามกับอาร์เนอร์ ผมคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ฉลาดมาก มีแนวคิดคล้ายคลึงกับเจอเก้น แต่มีสไตล์การจัดการที่ต่างกัน เขาเป็นคนที่ฉลาดรู้เกมฟุตบอลดี และสามารถดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะออกมาได้ การเริ่มต้นฤดูกาลแรกกับผู้จัดการทีมใหม่ได้อย่างประสบความสำเร็จเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผม และเราก็ได้เห็นแล้วว่าเขามีมาตรฐานที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูล เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่นี่ เราต้องการสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์ เราต้องการเล่นในระดับสูง และนี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สามารถทำให้เราได้ มันสำคัญมากสำหรับผม ลิเวอร์พูลเริ่มต้นการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยการเก็บ สาม แต้มจากเกมดราม่ากับบอร์นมัธที่แอนฟิลด์ เกมที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก พวกเขาต้องออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในคืนวันจันทร์ อลิซอนกล่าวต่อว่าการไปเยือนนิวคาสเซิลเป็นเกมที่ยากเสมอ แต่สำหรับนักเตะที่ชอบความท้าทายนั่นคือสนามที่สุดยอด นั่นคือสิ่งที่นักเตะลิเวอร์พูลเป็น และนักเตะระดับสูงควรจะเป็น เราชอบเกมแบบนี้ เราชอบความท้าทายแบบนี้ แต่เราก็รู้ว่าเรากำลังจะเจอกับคู่แข่งที่ยอดเยี่ยม ซึ่งในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา พวกเขาพัฒนาอย่างมาก เล่นฟุตบอลได้ดีและมีประสิทธิภาพ พวกเขามีทีมที่แข็งแกร่งและแฟนบอลของพวกเขาก็สร้างบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมในสนามของตัวเอง ดังนั้นเราต้องเตรียมพร้อมและทุ่มเทเต็มที่ หากเราต้องการโอกาสในการเก็บ สาม แต้ม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ